เอาครับ
กลัวกล้องแล้วกูเนี่ย
เอาครับ
เล่นไป PE 50 ปอนด์ PE 36
อันนี้น้องมาอัดให้ครับ อัดคู่ครับ
ช่างกล่องมาก่อน
ท้ายเรือกับ
โอ้โหนี่ข้างปาน
อันนี้ข้างปาน
ยก
อันนี้อะไรครับปลาอะไร
เห็นยัง
ข้าง ปลาอะไรครับอันนี้ยังไม่เห็น
ใช้ลีใช้ช็อกลีใช้ช็อกลี50 ปอนด์พอแล้ว
ใคร
เดี๋ยวปลา
เอ็มจะไปใช้ไอ้นั่นปลา
อย่าใช้
บอย ปลาโดนป่ะ
โดนอย่างเงี้ย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นบอยอย่า
เกยใหญ่เกยใหญ่อย่าเพิ่งยุ่งนี่
ไม่อุ้ย ปล่อยตาม
ใครว่างไหม ข้างหน้า
ข้างหน้าเกี่ยวปลาให้หน่อยเร็ว
เกี่ยวปลาให้หน่อย ปลาใหญ่ปลาใหญ่
เอาของมา
เกี่ยวปากมันเกี่ยวปากมัน
เอาครับ
เกี่ยวคลิปไม่ค่อยติดครับใจเย็นมา เดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุดเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับใจเย็น เดี๋ยวไปเกี่ยวนะ
เดี๋ยวก่อน
เอามันพันไปกันนะ
เอาปลาก่อน
ปลาก่อนปลาก่อน
ปลาก่อน
เอาปลาก่อนปลาก่อน
เกี่ยวปลาก่อน
เกี่ยวยากด้วย
เกี่ยวท้องเลย
แม่งประกอบลูกผม
เกี่ยวเลย
ปลาเกี่ยวยากครับ ตอนนี้ โอ้โห
เคลียร์ผมด้วยปลาผมอยู่ในสายอยู่ บอย
ฮะ
เดี๋ยว
ตัดตูดตูดตูด
ตัดเลย ระวังเอาตะขอ
เอา ตามกดมานี่
ไป
พี่หมีมีปลาป่ะ
มี วิ่งอยู่นู่นแล้ว
ฮะ
วิ่งอยู่ไปท้ายเรืออยู่
หัวเรือ
เนี่ย
เอาปลาข้างหลังเรือตัวนะ
มีว่าใครอัดอยู่
มีใครอัดอยู่เปล่า
ไม่มีใช่ไหม
อย่าพึ่งนะ
อย่าเพิ่งนะ ปลาอัดอยู่
วิ่งหลังอยู่
ได้
พันไง
ปั๊มขึ้นมาเลย
กินเบ็ด
ระวังเข้าซาก
เรือ
มีคนนี้ ที50 พันสู้ลุกไป ที50
ตอนนี้กำลังอัดอยู่ครับชุลมุนวุ่นวายครับ
โดนแบบว่าสาว